สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตต้นกล้วยที่เพาะเมล็ดไว้นะครับ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่ารอดูคลิปอัปเดตว่าเพาะเมล็ดจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็คือตัวที่เพาะไว้ที่เป็นต้นแรกที่ขึ้นมา ต้นนี้นี่มันแตกเห็นไหมครับเห็นนะนี่เห็นไหมตัวจุดสีน้ำตาลข้างล่าง ตรงนี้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 เห็นไหมครับนั่นแหละ มันคือจริงๆแล้วมันคือใบที่2ที่กำลังจะแตกออกมา แต่ว่าผมก็ทำเหมือนกับเป็นต้นไม้ประดับไปด้วย <laughs> นะครับ ก็ปลูกในพีทมอสนะครับ แล้วก็กระถางประมาณ 2 นิ้ว กระถางแคคตัสนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งนะครับ มันขึ้นแล้ว อันนี้มันขึ้นอยู่ในกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วผมก็เอามาใส่พีทมอสไว้ในกล่องนี้ เสร็จวันนี้เพิ่งจะเอามาใส่ในแก้วนี้เพื่ออบต่อนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวกล่องสีฟ้าเนี่ยมันสูงอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งเดี๋ยวมันโตไปได้ไม่เท่าไหร่นะ แล้วคือพอลากยาวแล้วก็โตไปสูงก็ต้องย้ายลำบาก ตอนนี้ก็เลยย้ายมาใส่ในแก้วกาแฟนะครับ สูงประมาณ น่าจะเป็นแก้ว 16 ออนเนาะ ซื้อมาเหลือก็ทำความสะอาดแก้วแล้วก็เอามาใส่เพื่อที่จะอบไว้ได้ต่อรอมันจนโตเลย ลองเพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าไอ้ตัวเนี้ย ของผมอบอยู่แค่แป๊บเดียว พอมันสูงขึ้นมานิดนึงผมก็ย้าย แต่ตัวเนี้ยจะลองอบแบบว่าให้มันโตขึ้นมาเรื่อยๆเลย ดูซิว่ามันจะแตกต่างกับการอบแบบแค่พักสั้นๆว่าจะเป็นยังไงนะ ต่อไปนะครับก็จะพาไปดูไอ้ตัวที่ย้ายจาก ในวัสดุปลูกในมะพร้าวฮะในกาบมะพร้าว ตอนนี้ผมเปลี่ยนวัสดุปลูกเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นตัวนี้ ตัวนี้ผม ใส่ ทรายนะ ใส่ทรายกับผสมกับพีทมอสเนาะ เดี๋ยวไปดูทีละกล่องแล้วกัน แล้วก็จะอธิบายให้ฟังด้วย นะครับ ไอตัวขวดนี้ไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องสงสัยนะครับ คือ พอดีไอตัวกล่องเนี้ยมันมี มันเปิดได้ มันแง้มเปิดได้ ก็เลยใช้ขวดอันเนี้ย กดเพื่อให้มัน มีช่องว่างน้อยที่สุด นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะ กล่องสีฟ้านี้ นะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเปิดกล่องก่อน นะครับ อย่างที่บอกครับ ความจริงแล้ว ไอตัวต้นนี้เนาะ มันอยู่ในกล่องสีฟ้านี้นะครับ ผมเพิ่งย้ายไปวันนี้แหละ ลองไปดูนะครับ เม็ดที่มันเป็นกับเม็ดที่มันยังไม่เป็น ก็ซึ่งหมายความว่ามันอาจจะไม่เป็นหรืออาจจะเป็นอันนี้ก็ยังไม่รู้นะ ให้สังเกตมุมขวามือ ด้านล่าง เห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ มันมี รากออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็คืออันเนี้ยมันกำลังจะแตกเป็นต้นแบบไอ้ที่เอาไปอบไว้ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เป็นแน่นอนเนาะ ผมส่องวันละ100 รอบอะ ตั้งแต่มันยังเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเม็ดที่ยังไม่เป็นดี ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ ก็มีโอกาสได้อีกหนึ่งต้นเนาะ ผมก็ ปิดไว้ แบบนี้ ปิดให้สนิท แต่ผมแอบ เปิดรูไว้ คือกล่องเนี้ยนะครับ มันมีฝา มันมี ที่เปิดระบายอากาศตรงนี้ บางทีผมก็ปิด บางทีผมก็เปิด อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัย <laughs> ดูต่อไป ไอ้ตัวนี้ หลายคนคงอยากรู้ ก็ย้ายมาจากไอ้ตัววัสดุปลูกที่มันเป็น อะไรอะ ขุยมะพร้าว นี่1 เม็ด เห็นไหมครับ ซูมไปใกล้ๆ นี่ก็น่าจะเป็นนะ น่าจะมาอีกหนึ่ง นะครับ มาอีกหนึ่งก็สบายละ <laughs> ประมาณนี้ นะครับ ก็อบไว้ ปิดไว้ กดล็อก แล้วก็ เอานี้ไปเก็บเชิญไว้นะ กดปิดอากาศ เพื่อให้มัน สนิท ต่อไป มีอีก2กล่องที่จะให้ดูนะ เอา กูดออกไปก่อน ต่อไปมาดูที่เพาะไว้ในกระดาษทิชชู่ ผมทำเหมือนกึ่งทดลองนะ อยากรู้ไงว่า อันไหนมันดีกว่ากัน ไอตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ วันที่3 จนถึงวันนี้ก็ 17-18 วันละ ก็ยังไม่ อะไรอะยังไม่ งอก มาสักเท่าไหร่ แต่ต้นนี้แหละ ที่มันงอกมาจากในนี้ นะครับ ต้นนี้คืออายุเท่าไหร่อะ 17-18 วัน เดี๋ยวก็ลองดูนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิด2กล่องนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ 2กล่อง เดี๋ยวเราไปลองแอบดูกัน ก็ผมก็จะเปิดดูอยู่บ่อยๆ เกือบทุกวันละ นะครับ จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันเริ่มจะแตกออกมา เม็ดนี้ นะครับ เม็ดนี้เม็ดนี้ กำลังจะออกรากมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ปิดฝาไว้ ส่วนกล่องนี้ รู้สึกจะยังไม่มีอะไร นี่ครับเห็นไหม นี่อันนี้ จริงๆแล้วอันนี้คือกำลัง มันแสดงให้เราเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะ รอดเห็นไหมครับเพราะว่ามันมีไอตัวเหมือน เชื้อเขียวๆเนี่ยเห็นไหม อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวไอ้ตัวนี้แหละที่มันอยู่ในเม็ดเนี่ยเห็นไหมครับที่มันเป็นเขียวๆนะ มันก็จะเดินออกมาแล้วก็เป็นรากนะครับก็เท่ากับว่าอันนี้ก็จะได้อีก1เม็ด ส่วนอันอื่น นี่นะครับ มันดำๆอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไหมนะ ถ้าเป็นก็โชคดีนะครับ <laughs> โอเค ก็ ครับนี่แหละก็ประมาณนี้ แล้วกล่องนี้ผม ให้ดูหรือยังเอ่ยลองไปดูก่อนแล้วกันไม่แน่ใจให้ดูหรือยังนะครับ ลองดู เปิดวันละ100 รอบ กล่องนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักหน่อย <laughs> ปิดไป ก็อบไว้อย่างนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ประมาณแบบนี้เนาะ ก็สำหรับท่านที่ กำลังเพาะอยู่ก็เป็นกำลังใจนะครับไม่ต้องตกใจหรือว่าแบบเฮ้ยมันจะขึ้นเมื่อไหร่มันจะอะไรยังไงนะถ้าเราไม่รีบก็ปล่อยทำเป็นลืมมันไปบ้างก็ได้นะครับบางทีเปิดดูบ่อยๆมันอาจจะตกใจก็ได้ <laughs> นะเดี๋ยวไปดูกรุ๊ปแล้วก็ตอนนี้ดู แปลงเพาะผมก่อนแล้วกันนี่ก็ทำเป็นชั้นนะชั้นเหล็กแบบนี้นะครับ ชั้นล่างก็คือที่เพาะเอาไว้นะครับ ชั้น2ก็เป็นแคคตัสนะครับ ก็ไม่ได้สะสมอะไรมากนะครับก็เป็นประมาณนี้เฉยๆ นะ นี่ใครสนใจอะไรก็บอกได้นะครับส่วนชั้นที่3นี่ ก็เป็นบัวบกโขดมี กวัก นิดนึงนะครับแล้วก็ เฟิร์นข้าหลวงนี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้สวยมากผมชอบมาก นะครับ เวอร์ไปแสงเวอร์ไป <laughs> นะครับ ก็มานี่นะครับเป็นกวักมรกตโคดเหมือนกัน ใครสนใจก็ทักได้นะครับหรือว่าต้องการอยากได้ต้นไหนก็บอกแล้วก็พัมพัมพัมพาม นี่ครับพระเอกของเรา ต้นแรกแล้วเดี๋ยวมารออัปเดตดูคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ